แต่ที่หนึ่งเขาเขาเม้มจัดเลยว่ะ Chiron ผมจะงัดกับ Chiron ให้ดู ผมจะงัด Chiron ให้ดู มาดิวะ ไปดิวะรถเราเนี่ย เฮ้ย มาดิวะ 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 Chiron ก็ Chiron เถอะมา Chiron หรอ Chiron หรอ เจอโลตัสหน่อย มาดิ โลตัสมาแล้ว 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 สดงสวัสดีด้วยผมอยู่เกม Racing Master นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถโลตัสนะครับผม รถคันไหน ที่ไม่ใช่ Big C เฮ้ย อะไร Big C อะไรวะ มันก็คือรถจาก Battle Pass รถจากพาร์ทนะผม นี่คันนี้ฮะ ตอนนี้ผมทำเป็น อี ซี ยู ขั้นสามนะ เพราะว่า Battle Pass เอ้ย พาร์ทที่ผมได้มามันแค่ขั้นสามนะครับผม อี ซี ยู เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้มายังไงบ้างนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับรางวัลนะ ผมซื้อเป็นแค่ธรรมดานะผม ซื้อเป็นสัญญาขั้นสูงนะครับ คือธรรมดาประมาณร้อย ร้อยกว่าบาท ไม่เกินสองร้อยครับ ก็จะเราจะได้รถคันนี้มาครับ โลตัส ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันได้ยังไงนะ แล้วมันก็จะได้ขั้นสามเลยนะครับผม นี่คันนี้ อันนี้หนึ่ง แล้วก็ อี ซี ยู หนึ่ง นี่ อี ซี ยู หนึ่ง แล้วก็มา อี ซี ยู สอง ก็มา อี ซี ยู สาม คือผมคิดว่าสามอันมันก็แรงแล้วนะสำหรับผมอะ ผมไม่มีรถ Extreme ดีๆไง พอผมก็เลยเติมซื้อเอาเลย ถ้าเกิดอยากจะทำ อี ซี ยู ห้า นะ ผมก็ไปที่ร้านสัญญานะ ตรงนี้นะ ขวามือตรงนี้นะครับทุกคน ที่ผมใช้เมาส์ติ๊กนะ ตรงนี้ แล้วก็ซื้อ เราจะมีสัญญาอยู่ เราก็ซื้อได้ครับ อีกหกสิบ ก็จะเป็น อี ซี ยู ห้า เลยนะ แต่คือผมยังกักไว้ก่อนไง คือผมอยากได้ Taycan นะ ตอนเนี้ยผมยังไม่มี Taycan ผมให้ดู Extreme ผม Extreme ผมมีแค่นี้ ผมใช้เป็น อี ซี ยู สาม แล้วก็ผมจูนเป็น สองสามสองสามสาม นะ สองสามสองสามสาม จริงๆมัน สองสามสองสามสอง ได้นะ แต่ผมลองเป็นสอง ผมถนัดนี้มากกว่า ผมอัพเต็มเลยนะ คันนี้ เดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ดูนะครับ ว่าประสิทธิภาพของรถพาร์ทมันจะดีแค่ไหนครับ แต่สำหรับผมผมคิดว่ามันค่อนข้างดีนะ ถ้าไม่มีรถนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเราเช็ค เช็คก่อน เช็คก่อน อ่า แรงม่วง พอไหว พอไหว <laughs> คือถ้าเราจะเล่นลูกกวาดนี่เราต้องเช็คก่อนนะ อุ้ย เอฟ แปด เอ้ย ผมสู้ ผมสู้ ซี ยู หนึ่ง ผมอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ว่าขอลองงัดดูกัน นี่โลตัส แต่จูนนี้มันจะไหลหน่อยนะครับ ทุกคน รถมันจะส่ายมากๆเลยนะ ต้องระวังด้วย แรงปะแรงปะ
Your speed is out of this world.
แรงไหมแรงไหม อื้อ อื้อ แรง แรงครับพี่ แรงครับพี่ ชนไปสองที เมื่อกี้ผม <coughs> เบรกไปก่อนนะ เกือบจุ่ม
Watch your driving line.
<laughs> เกือบ จุ่มขอบ
Follow the suggested line.
เกือบจุ่มขอบครับ โอ้ไหลไหลไหลโอ้ไหลไหลไหล ไปครับ เออ รถสะเนี่ยนะมันสายครับทุกคน จูนเนี่ย ต้องระวังด้วยนะ มันสายนี่มีโอกาสพลิกกลับด้าน เลยนะครับ
The drift angle is too large, countersteer immediately.
<laughs> วิ่งกลับเลนตัวเอง วิ่งกลับที่เก่าเลยนะครับ เขาตามมาแล้ววะ เนี่ยเรางัดได้อยู่นะ เรางัดทองได้อยู่นะ ม่วงสามเนี่ย งัดทอง งัดทองศูนย์ได้นะ <laughs> อู้หูชิดขอบแบบขอบชีส
Countersteer promptly to correct after deviating from the route.
ลงเขาที่ผมไม่ถนัดเลย ผมรู้สึกว่ามันไหลตลอดเลยผมเล่น ผมบังคับไม่เป็นนะเอาจริง เนี่ยดูดิ ดิฟแตก ดิฟแตก ใครตามหลังมาวะหนึ่งนาทีหนึ่งวิ
Using the suggested line, go slightly left.
ไม่มีใครมาครับยังไม่มีใครมา เฮ้ย เสียวเลยเมื่อกี้ เสียวเลยครับเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่แล้วเว้ย ขี่ไม่มีใครตามหลังครับสี่วิ เป็นไงโลตัส แรงวะ แรงจัด ผมว่าแรงเลยนะ เอาจริง อี ซี ยู สาม นี้ก็ค่อนข้างแรงแล้วอะ ถ้า อี ซี ยู ห้า มันจะเป็นยังไงวะ <laughs> ถ้า อี ซี ยู ห้า มันจะเป็นไงครับทุกคน โอ้โห แต้มบวกกระจุยกระจาย โอ้ยเนี่ย ชุดหรือผมเติมชุดบ้างดีวะ ชุดสีม่วง ชุดสีชมพูเนี่ย สวยกันนะ เป็นชุดนักแข่งนะครับ แล้วก็เปิดหน้ากากเอา เท่ดี ผมว่า เช็ค เช็คก่อน เช็คก่อน อุ้ย แหลงแดง ฮัลโหล ผมจะไหวเหรอ ไม่ไหวนะเนี่ย ผมไม่ไหวนะคนเนี้ย แต่ผมลองดู <laughs> ซีซั่นนี้แล้วผมแค่แรงเหลืองเองนะครับ จะไปงัดกันแรงแดงว่ะ ขอลองหน่อยละกัน อี ซี ยู สาม เหมือนกันนะ Lamborghini ไปครับ วงแหวน วงแหวนอีกแล้วเหรอ เพิ่งเล่นมาเมื่อกี้ ด่านเดิมอ่ะเนี่ย ด่านเดิม เฮ้ย ถามจริง
Victory is just within our reach.
โอ้โหชนที่เดิมเลยทุกคน ด่านเดิมก็ชนที่เดิม ผมนี่มันไม่แผ่วจริงๆว่ะ เฮ้ยใครชนข้างหลังมีเสียงดังตุ้ม นี่รอบที่แล้วไม่ชนรอบนี้ผมชนให้ละ <laughs> ผมจะหลุดกับตัวเองว่ะ เฮ้ย เฮ้ยแมปผมเป็นไรวะ มองหลังไม่ได้เลย เกมบั๊กเลยเมื่อกี้ ภูเขาของจริงครับทุก
Pay attention to direction control and grip
คนวิ่งเขาเลยเมื่อกี้
and countersteer promptly to straighten up.
ภูเขาของจริงนะเมื่อกี้วิ่งบนภูเขาเลยไม่ได้วิ่งบน ระนาด ระนาดอะไรวะ จะมาต่อย โอ้โหรอบนี้
Challenging my heartbeat with that speed, aren't you?
ชิดขอบแบบขอบชีสไป ชิดขอบแบบขอบชีสไป โอ้โหแตะเบรกทำไมครับ ไปครับไปครับ แต่นิดนึงแต่นิดนึง
Keep your cool, follow the suggested line, and steady the cornering.
เมื่อกี้ไม่ได้ แตะแล้วรู้สึกว่า เขาไม่สวย แต่นิดนึงแต่นิดนึงทุกคนเฮ้ยมีรถไฟด้วยเหรอเฮ้ยผมเพิ่งเห็นโอ้โหมีรถไฟเขาวิ่งผ่านอย่างนี้เลยนะ รถไฟวิ่งผ่านอย่างนี้เลยสวยจัด ไปครับรอบนี้ชิล บวก แจมแมวครับผมได้ถ้วยแล้ว แบบนี้ผมได้ถ้วยแล้วทุกคน ผมชิงชิงแชมป์ถ้วยแล้วครับ มาครับ โลตัสผมได้เล่นถ้วยแล้วเก็บถ้วยเก็บถ้วยมันรีวิวโลตัสด้วยครับจริงๆคันนี้ก็ผมก็ค่อนข้างค่อนข้างชอบนะจริงๆ เป็นรถพาร์ทแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าชอบแต่ซีซั่นที่แล้วผมไม่ได้เล่นนะครับไม่ทันเอ้ยเล่นแหละแต่ผมไม่ได้ดูอะไรเลย เหมือนมาเล่นแบบเพิ่งมาเล่นท้ายซีซั่นนะครับใกล้ re-rank อะไรเงี้ยผมก็ รีบแต่งไต่ rank อย่างเดียวเลยไม่ได้สนใจอะไรเลยผมไม่รู้เลยรถอะไรแรงรถอะไรไม่แรง แต่คันนี้ผมค่อนข้างเชียร์นะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีรถ extreme นะ เชียร์เลยผมใช้คำว่าเชียร์เลยดีกว่า ร้อยกว่าบาทเนี่ยอะ ถ้าไม่มีรถอะจัดเลยเชื่อผม ถ้าไม่มีรถนะ <laughs> แต่ถ้ามีดีๆแล้วก็ไม่ต้องก็ได้ครับ เนี่ยดูดิ
Impressive pace.
ดูดิ
Keep it up.
เอามาเก็บถ้วยอะ เอามาเก็บถ้วยอะเร็วแรงทะลุนรกขนาดนี้ โหชิดขอบแบบขอบชีส ปาดหน้าเค้กแบบจานเต๋า ไปครับ ถ้วยบวกสามแล้วเว้ย
This is the speed we need if we want to win. Keep it up.
ถ้วยบวกสามแล้วเว้ย ไปครับ เอ้า เรียบร้อย ความเร็วตกครับเขาจี้มาแล้ว เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว
We have to keep our advantage.
โอ้ยความเร็วตกครับ เอ้ยผมเลี้ยวผมเลี้ยวพลาดแล้วทุกคนโทษที ข้างหลังก็ชน แต่ว่าเขามาแล้วดิไทแคนมาแล้วไทแคนมาแล้ว นี่แหละ drift เนี้ย drift โค้งเนี่ยผม drift ไม่เป็นเอาจริง เนี่ยผม drift แตกตลอดเลยตรงเนี้ยแล้วก็โดนเขาแซง ถ้วยผมหกสิบว่ะได้อยู่ปะ ได้อยู่มั้ง <laughs> ได้อยู่มั้ง ได้อยู่แหละ หกสิบคือได้ปะวะน่าจะได้นะ ไปกันต่อ อุ้ย ผมไหวกับเขาไหมเนี่ย รถอะไรดีกว่า มาดิสู้ สู้มาดิ มาดิผมสู้อยู่แล้ว ผมสู้อยู่แล้ว อุ้ยแล้วเขาใส่คูณเพิ่มว่ะ เอาละอย่างเงี้ยสนุก เขายัดมาเพิ่มว่ะ ชนะนี่สามพันเก้าเลยนะอุ้ยสี่พันแล้วว่ะ เอาละ เขางัดว่ะ ผมเอาอีกแล้วผมเล่นด่านนี้อีกแล้วนะ สามตาติดแล้วฮัลโหล
Wow.
ทำไมผมเจอแต่ด่านนี้วะทุกคน อย่าให้มีครั้งที่สามได้มีครั้งที่สามจะมีครั้งที่สี่ดูทรงแล้ว ทำไมมัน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 เป็นอะไรวะ มันเล่นช่วงนี้มัน เล่นแต่ด่านนี้หรือเปล่าวะ เอถ้าใครมีข้อมูลบอกผมเลยนะครับผมเรื่องแรงอะไรเงี้ยเรื่องถ้วยอะ ผมไม่รู้จริงๆว่าถ้าเกิด ทำไมถึงเจอด่านซ้ำสามครั้งติดแล้ว <laughs> ผมกำลังงงอยู่ หรือมันเป็นด่านแรงตอนนี้วะ ก็อาจจะใช่นะ แต่ที่หนึ่งเขาเขาเม้มจัดเลยว่ะชิลอน ผมจะงัดกับชิลอนให้ดู ผมจะงัดชิลอนให้ดู มาดิวะ ไปดิวะรถเราเนี่ย เฮ้ยมาดิวะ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 ชิลอนก็ชิลอนเถอะมา ชิลอนหรอชิลอนหรอเจอโลตัสหน่อยมาดิโลตัสมาแล้วโลตัสมาแล้วโลตัสมาแล้ว โลตัสมาแล้วโลตัสมาแล้ว ชิลอนหรอ ขออนุญาตงานกับชิลอนครับ มาดิรถพาร์ทกับรถชิลอน รถพาร์ท อี ซี ยู สาม
Stay focused. Let's do this.
อี ซี ยู สาม มาดิ เอาเฮ้ยชนเหรอ เอาเฮ้ยเอาอีกแล้วแม่งบั๊ก <laughs> เอาอีกแล้วแม่งบั๊ก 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 ไปไหน Chiron ไปงานกับชิล่อนครับ
That's more like it. This is the speed I'm talking about.
โอ้ my god โทษทีครับทุกคน เจ็บไม่จำ มาดิงั้นกับชิล่อน มาดิ มาดิ ไปกันต่อ ตอนนี้ครับ เจอแรงเหลือง รถอะไรดีกว่า อ้าว สู้ดิ ผมสู้อยู่แล้ว คือมันแรง ผมมั่นใจในรถตัวเองแล้ว <laughs> มั่นใจในรถคันนี้แล้วครับผม มาดิ ตาที่แล้วคนที่เล่นชิลอนอาจจะไม่ชินนะครับผม ผมคิดว่าเขายังอาจจะยังไม่ชินรถ รถมันเล่นยากอยู่นะผมว่า อ้าว ด่านใหม่เว้ย เป็นด่านแล้วเว้ย เป็นด่านแล้วเว้ย
Wow, your speed is super fast.
ไปครับ ชีสขอบขอบชีส ข้างหน้าตึงว่ะ ข้างหน้าตึงจัด โอ้โห ขอบชีส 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 ปาดหน้าเคฟแบบจานเต่าไปทีนึง
First place is ours. Keep it up.
ไปครับ ไปครับ โอกาสเป็นของเราแล้วที่หนึ่ง ไปครับ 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 รถสายต้องระวังนะครับผมคัน นี้
Your speed is impressive.
เอ้ย โอ้โห ดิฟแตกเรียบร้อย เสียโอกาสเลยครับจังหวะนี้ เขาตามมาแล้ว ทางตรงผมโดนกินแน่หรือเปล่า เอฟ แปด เขาแรงอยู่นะ เวลาเริ่ม เวลาเริ่มกระชั้นชิดเข้ามาแล้วครับ
Hold your leading position.
อ้าวผมชิด โอ้โห ผมชนด้วย โอ้โห สะกิดไปสองที มาแล้วด้วยข้างหลังอ่ะ มาแล้วเนี่ยข้างหลังอ่ะ เฮ้ย ไม่สวยเลยเรียบร้อย ผมโดน ผมโดนกิน <laughs> ผมโดนกิน
Boost your speed.
ผมพลาดทุกคน โดนกินจังหวะนี้ โอ้โห นิดเดียวว่ะ ไม่ทันเว้ย ผมไม่พลาดว่ะ เป็นไง โค้งเมื่อกี้ ผมจะได้แต้มสักเท่าไหร่กันเชียว เจ็ดสิบสอง ครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม คลิปหน้าจะเป็นอะไร รีวิวรถคันไหน เอามาจูกันได้นะครับผม มาติดตามกันใหม่ได้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆ มันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ ฉันจะไม่ไปไหน